พัมพรำพัมพัมพัมพามพรำพัมพามสวัสดีครับนี่วันนี้วันพุธที่ 25 มีการ์ดใหม่ออกเอ้ยการ์ดบัดดี้ไฟท์นิวไดออกตัวใหม่ต้องบอกอย่างนี้สินี่ครับ ฮีโร่เวิลด์ ชุด bft-n-td05 นะครับ นี่ ฮีโร่เวิลด์ ชุดพร้อมเล่นชุดพร้อมเล่นเลยนะจ๊ะมากับเพื่อนพ้องนะครับ bft-n-td06 เลยสั้นๆว่า n-TD06 Star Dragon World สุดหล่อกลับมาแล้วนี่ ส่วนอันใครสนใจนะรอดูอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้เราจะรีวิว TD05 Hero World ก่อนจะไปรีวิวมีเพื่อนมาด้วยจากแวนการ์ดครับ sleeve 12 ปีของแวนการ์ดใครที่สนใจก็ซื้อกันได้นะครับมา เรามารีวิวกันเลยดีกว่าดูที่กล่องก่อนที่กล่องเขาก็จะเขียนชุดนี่ ไปดูด้านหลังนะครับบอกว่า ชุดการ์ดเสริม59ใบ พิเศษแถมการ์ดเรืองแสงแบบสุ่มในกล่องใครที่ ก่อนมาคลิปนี้ใครไปดูคลิประเบิดตั้นก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามีสุ่มทั้งหมด3ใบข้างหลังเลยด้วยกันนะส่วนด้านหน้าครับมีฟอยล์2ใบเดี๋ยวเรามาดูกันเลย มารีวิว นี่ ชึบนี่มาแล้ว นี่ครับ n-TD05 เปิดมาหน้ากล่องเจอฟอยล์ก่อนเลย2ใบครับตัวการ์ด burn สำเนียงผิดขออภัยนะมาดูการ์ด burn ทำอะไรได้ครับมี skill buddy gift call cost จ่าย1 gauge ability name per turn active ประกอบร่างทิ้งการ์ดมือเรา1ใบจั่วการ์ด1ใบจากนั้นนำ monster เบฟแมชชีนใบอื่นบนสนามเราไม่เกิน1ใบเข้าสู่ soul item เราหาก buddy เราเป็นเบรฟแมชชีน item บนสนามเรา1ใบได้ power บวก 2,000 ต่อจำนวน soul ของเรา soul ของ item เราทุกๆ2ใบมี soul guard มี ride จ่าย1 gauge เขาบอกไว้แล้วนี่ตรงนี้นะครับนี่ขอจ่าย1 gauge ด้วยลืมอ่านไป มา ให้มากี่ใบกันนะเดี๋ยวเขาอนุญาตวางไว้ก่อน เป็นฟอยล์มีฟอยล์หน้ากล่อง1ใบแล้วก็ แบบไม่ฟอยล์อีก4ใบรวมเป็น5ใบนะครับนี่ตัวมัน บัดดี้5ใบ ต่อไปเป็น item ultimate นะครับ ultimate การ์ด burn นะครับ ultimate บอกว่า equip cost ใส่จ่าย2 gauge buddy cost 2วางทับ item การ์ดในชื่อการ์ดเรา1ใบที่เรา ride อยู่และนำเบรฟแมชชีนบนสนามเราไม่เกิน2ใบเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้หากการ์ดใบนี้มี soul หากการ์ดนี้มี soul guard หากการ์ดนี้มี soul guard อ๋อโอเค หากการ์ดนี้มี soul guard นี้4ใบหรือมากกว่า เขียนงงอ่านต่อไปก่อน ได้รับ power บวก5,000และ critical บวก1 once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตีหากการ์ดนี้มี soul 2ใบหรือมากกว่า ค่า cost จ่าย1 life stand การ์ดนี้ครับแล้วก็ ultimate ride หากเราสวมใส่ item อยู่ จะถือว่าเรา ride อยู่นะครับมี soul guard ตัวนี้อ่านงงนิดนึงแต่น่าจะ4ใบลืมบอกเรื่องพลัง 8,000 critical 2,000 ป้องกัน 8,000 นะครับ
ชื่อดีเอสเราเหลือมั้ย
ไม่เหลือละ ไม่พงไม่ พง ไม่
หมดเหรอโอเคหมดครับ
มาครับต่อไป การ์ดเซอร์เพนนะครับ Ability Name per turn ดาบเที่ยงธรรมเมื่อการนี้โจมตี monster คู่แข่ง hit เราชาร์จ1 gauge hit หมายถึงการโจมตี และทำลาย monster สำเร็จ หรือสร้างความเสียหายใส่คู่แข่งสำเร็จโอเค แล้วก็มี skill ride จ่าย1 gauge เมื่อจ่าย cost สามารถสวมใส่จ่าย cost สวมใส่การ์ดนี้จากบนมือหรือในสนาม และนับว่าการ์ดนี้เป็น item มีอธิบายเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เขาก็ให้มา3ใบ ไหล เดี๋ยวต่อไปครับ การ์ดไลโน counter active ไลโนคัตค่า cost จ่าย1 gauge ใน turn นี้จนจบการต่อสู้ครั้งถัดไปการ์ดนี้ได้ power บวก3,000 และ penetrate ride ทิ้งเบฟชีบนมือเรา1ใบเมื่อจ่ายค่า cost สวมการ์ดนี้จากบนมืออธิบายการ ride ไว้ด้วย ตัวนี้ก็พ่อลืมบอกพลังตัวเมื่อกี้เลย พลัง3,000ขี้2หุ้ยป้องกัน6,000เลยนะ ไลโนให้มา3ใบนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูเซอร์เพนเซอร์เพนพลังโจมตี5,000 2ขี้แล้วป้องกัน2,000ไหลไปไหนแล้วลูก เอาตรงไกลไป เดี๋ยวขยับแป๊บนึง เพื่อใครจะถ่ายภาพนิ่งไว้ดู ต่อไปครับ อุ้ยเท่ว่ะ โมบิลเบอร์เซอร์เกอร์โกมากัสสึนะครับเขา cost จ่าย1 gauge มี gift ด้วย Ability Name per turn นะครับ ดาบปราบมารเมื่อการนี้โจมตี monster คู่แข่ง hit แล้ว item เรามี soul 2ใบหรือมากกว่า จ่าย1 gauge ทำลาย item สนามคู่แข่ง1ใบ ว้าวโอเคฮิตหมายถึงโจมตี และทำลาย monster สำเร็จ หรือสร้างความเสียหายใส่คู่แข่งสำเร็จ แล้วก็ skill ride จ่าย1 gauge และทิ้งเบฟแมชชีนบนมือเรา1ใบ โอเคนี้ขอละไว้ทำที่เข้าใจนะครับ ตัวนี้ก็จะให้มา3ใบเช่นกันนะครับ ต่อไป หุ่นเหล็กผู้แน่วแน่กันสาระไม่ชอบลืมพลังจริง ตัวเมื่อกี้นี่ ไซส์2พลัง7,000 3คีแล้วก็ป้องกัน4,000เลยนะ ต่อไปไซส์2ค่า cost จ่าย1 gauge นะ counter active จ่าย1 life และนำ soul 1ใบจาก item บนสนามเรา1ใบลง drop เลือกเบฟแมชชีน1ใบในสนาม เฮ้ยเลือกเบฟแมชชีน1ใบใน turn นี้จนจบการต่อสู้ครั้งถัดไป defense บวก3,000และ counter attack มี penetrate แล้วก็ ride ตัวนี้พลังโจมตี 5,000 2 critical ป้องกัน 5,000 นะครับ ให้มา3ใบ 3ใบตามเพื่อนเลยนะ ต่อไปเอ้ยหน้าตาคุ้นๆ เหมือนมาจาก ซีรีส์อะไรสักอย่าง อ้าว นักรบเกราะหนัก Metal Prisoner ครับ Ability ใน per turn ตั้งขบวนเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามหรือเมื่อ ride เข้าค่า cost คือนำการ์ดบนมือเราหนึ่งใบเข้า soul item สนามเราหนึ่งใบ ใน turn นี้ Brave Machine บนสนามเราไม่เกิน2ใบได้ power บวก3,000 แล้วก็มี skill ride จ่าย1 gauge พลังโจมตี 4,000 2 คริป้องกัน 2,000 เป็นไซส์1
อันหนึ่งใช่ป่ะ
ตัวนี้ให้มา3ใบอีกแล้ว
หมายถึงว่า
ตัวต่อไปครับ หุ่นอสูรเหล็กเกนไทไกเทนโอ call cost จ่าย1 gauge และนำ monster บน Brave Machine สนามเราหนึ่งใบไอ้สองใบเข้า soul การ์ดใบนี้ตัวนี้เป็นไซส์3นะครับ gift 2มี gift 2 gift 2ด้วย
ที่มันต้องใช้อะ
บอกว่า once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดที่โจมตีจ่าย1 gauge และ1 life stand การ์ดนี้หาก item เรามี soul 2ใบหรือมากกว่าทำลาย item สนามคู่แข่งไม่เกิน1ใบมี soulguard มี ride นะครับ พลัง 8,000 2 คริป้องกัน 6,000 ตอนนี้ก็ให้มา3เช่นกันให้3ทั้งนั้นเลยนะ ต่อไป เป็น ก็จะเป็นเวทละ Call Super Machine ใช้คอจ่าย1 gauge ดูการ์ดเป็นสุดจากกองการ์ดเราไม่เกิน7ใบและแสดง Brave Machine ไม่เกิน1ใบจากที่ดูขึ้นมือนำการ์ดที่เหลือเรียงใต้กองการ์ด ให้มา2ใบนะครับ แล้วก็ต่อไปฐานทัพยักษ์เบรฟฟอร์ด เมื่อ Brave Machine เข้าสนามเราหรือเมื่อ ride เราจั่วการ์ดหนึ่งใบ เมื่อ ride ค่า cost คือ rest การ์ดนี้และทิ้งการ์ดมือเราหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบเมื่อ ride จะเป็น0ทำลายการ์ดใบนี้และ item บนสนามที่เรา ride อยู่หนึ่งใบ แล้วจะกลายเป็น2ว้าวมีทางรอดให้เลือกด้วย นี่2ใบนะครับเวทมนต์ ต่อไปเสริมพลังถ้าทำอะไรเกินตัวอยู่เรื่อยเลือก monster สนามเราหนึ่งใบใน turn นี้การ์ดนั้นได้รับ power บวก 5,000 และ penetrate หากการ์ดที่เลือกเป็น Quartet Fight การ์ดนั้นได้รับ once per turn เมื่อจบ turn ค่า cost นำการ์ดนี้เข้ากอง gauge และจั่วหนึ่งใบเพิ่มเติม เวทให้มา2ใบ เวทอีกแล้วต่อ โล่แห่งความยุติธรรมให้มันแตกสลายเคาน์เตอร์หากการโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ยกเลิกการโจมตีนั้น ไล่การ์ดนี้ได้ระหว่างการโจมตี turn คู่แข่ง มีให้มา3ใบนะครับ ใบต่อไปนะครับ กายาเหล็กไหลนะครับเคาน์เตอร์เลือก Brave Machine สนามเราหนึ่งใบใน turn นี้จนจบการต่อสู้นั้น defense บวก5,000และได้ counter attack ตอนนี้มีอธิบายนะครับ counter attack หากการ์ดนี้ยังคงอยู่บนสนามและหลังจากจบการต่อสู้ที่ถูกโจมตีหาก monster นั้น มี defense ต่ำกว่าหรือเท่ากับ power ของการ์ดใบนี้ทำลาย monster ที่โจมตีมานั้นอธิบายไว้แล้ว3ใบอีกแล้วนะครับเฮ้ย ไหล ต่อไป ปืนทุกกระบอกยิงพร้อมกันรายการนี้ได้เมื่อเราสวมใส่ item อยู่เท่านั้นใครขอจ่าย2 gauge การ์ด name per turn ทำลาย monster หรือ item บนสนามคู่แข่งกี่ใบก็ได้ที่มีผลรวม power ไม่เกิน power ของ item ที่เราสวมใส่อยู่ ใบต่อไป มองเห็นตัว มองเห็นแล้วตรงนั้นนี่ล่ะจ่าย1 gauge ทำลาย monster ของทางคู่แข่งที่มี power 4,000 หรือต่ำกว่าไม่เกิน1ใบ เป็นเคาน์เตอร์ด้วย
พอจะมี คาเทียนอะไรวะ
อ้าวเดี๋ยว
ของ
อ๋อ
อะไรคาเทียนว่าเทียนเหรอ
ให้มา3ใบ ต่อไปครับว่ายลื่นล้มเปลือกกล้วยนะครับ มีเปลือกกล้วยอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยจ่าย1 gauge rest monster ที่มีไซส์1หรือต่ำกว่าบนสนามคู่แข่ง1ใบ เปลือกกล้วยจริงด้วย ใบต่อไปเลย ไม่ยอมให้ทำได้หรอกนะเคาน์เตอร์ เอาวะรายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีแล้วเราไม่มี monster อยู่ในช่องกลางเคาน์เตอร์ย้าย monster ฮีโร่เวิลด์บนสนามเรา1ใบมาช่องกลางและเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีมาที่การ์ดนั้นจากนั้นจั่ว1ใบ2ใบนะครับให้มา2ใบ ท่าไม้ตายของฉันยังไงล่ะ ไม้ตาย Double Sword Slasher รายการนี้ได้เมื่อ item เราเป็น เบรฟแมชชีน ที่มี life และผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่มี monster ในช่องกลาง cast cost จ่าย2 gauge การ์ด name per turn ใน turn นี้ item เราไม่เกิน1ใบได้ power บวก 5,000 และการ์ดนั้นสามารถโจมตีได้ใน Final Phase หาก item เรามี power 13,000 หรือมากกว่า stand การ์ดนั้น ไม้ตาย3ใบนะครับ ต่อไปก็เป็น flag แล้วก็มีการ์ดนักสัตว์ โอ้ Black Friday ด้วยดูนักสัตว์ นักสัตว์วอกนาซิมนะครับ ability name per turn ไว้ยังกะลิงเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายโดยความสามารถการ์ดคู่แข่งคู่แข่งเลือกการ์ดบนมือคู่แข่ง1ใบนำการ์ดนั้นเข้าสู่ช่อง gauge ตัวเอง แล้วก็ ability ที่2บนมือเคาน์เตอร์ Active Guardian โอเคมีสัญลักษณ์แบบใหม่เดี๋ยวอ่านให้ฟัง จ่าย2 gauge และ1 life Guardian คือเมื่อ monster เราที่มีไซส์เท่ากับหรือมากกว่า X อ๋อ ถูกเลือกโดยความสามารถการ์ดคู่แข่ง call การ์ดนี้โดยจ่าย call cost และเปลี่ยนเป้าหมายความสามารถมาที่การ์ดนี้แทน X คือไซส์ monster ที่ระบุอยู่ใน Guardian โอเคนะ อันนี้ก็คือระบุเลข1ไว้นะครับ
อันนี้ครบที่สุดแล้ว
ตัวนี้ให้มา2ใบนะครับ
ไม่ต้องเอาพูดมา
ต่อไป Black Friday อ่านอีกครั้งหนึ่งรายการนี้ถ้าหากเรามีการ์ดมือ5ใบหรือน้อยกว่า cast cost จ่าย1 gauge และ1 life การ์ด name per turn เราจั่วการ์ด3ใบจากนั้นนำการ์ด บนมือเราที่ไม่ใช่ buddy gift 2ใบเรียงไว้ใต้กองการ์ดเราเป็น generic นะครับนี่ ก็อ๋อ buddy gift ให้มา2ใบ buddy gift ความสามารถ buddy gift ของ การ์ด burn บอกว่าเมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากค่า cost หรือความสามารถของ buddy เราจ่าย1 life นำ monster ฮีโร่จาก drop เรา1ใบเข้า soul item บนสนามเรา1ใบ แล้วก็ให้ตัว buddy gift counter มา1ใบนะครับ ส่วนสุ่มหลังกล่องมี3ใบนะครับ แล้วก็ใน3ใบก็จะมีทั้งหมด8แบบ เดี๋ยวเราเอาเฉพาะตัวที่ไม่มีเดี๋ยวตัวที่มีในนี่ไม่มีในกล่อง ตัวนี้จะมีในกล่องอยู่แล้วนะครับการ์ด burn เป็นแบบ secret แล้วก็ item ultimate การ์ด burn แบบ secret นะครับ นี่ตัวนี้ตัว เกนไทโอเฮ้ยไกเทนโอ เป็นแบบฟอยล์นะครับเขาจะเป็นฟอยล์นูนนะนี่ บัดดี้กิฟ น้องลิงแล้วก็แฟกนี้ออกยากมากนะนี่ มาต่อไปดูความสามารถของตัวรีบี หรือนี่เขียนว่ารีเอสรีสเปลอ่ะมาเบอร์แรกเลยชั้นมองวิชาของแกเอาหมดแล้วรีเอส ความสามารถของการ์ดอันนี้ใช้กับโอเวอร์ไดนะ ใครเอาอะไรดูหน่อย การใน turn counter เลือกใช้หนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้ใน turn นี้ครั้งถัดไปที่เราจะรับความเสียหายจากการโจมตีความเสียหายนั้นจะกลายเป็นศูนย์และครั้งถัดไปที่เราได้รับความเสียหายจากความสามารถการ์ดคู่แข่งความเสียหายนั้นจะกลายเป็นศูนย์ใน turn นี้ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของ monster สนามคู่แข่งหนึ่งใบ โอ้ย แล้วก็จับมือ สายสัมพันธ์แห่งนักรบก่อตั้งหน่วยยอดมิตรภาพรีเอสนะครับการใน turn เลือกใช้หนึ่งอย่างจากด้านล่าง เลือก monster ที่มี transform ride หรือ station จากกองการ์ดเราไม่เกิน2ใบนำ ไม่เกิน1ใบขึ้นมือและนำที่เหลือลง drop จากนั้นสับกองการ์ดเลือก monster ฮีโร่เวิลด์จาก drop เราไม่เกิน3ใบเข้า soul ยอด robot หรือเรือรบบนสนามเรา1ใบจากนั้นนำการ์ดใน soul เรือรบบนสนามเราไม่เกิน1ใบขึ้นมือนี่ ใครสนใจก็ หลังกล้องครับสามารถจุ่มกันได้ ยังไม่หมดเท่านั้นตัวนี้เขาจะมีตัวฟอยล์ที่ว่าแถมตันด้วยนะครับ มา ตัวนี้ก็จะมีในกล่องแล้วมี มีในกล่องทุกใบเลยนะครับตัวที่แถมตันใครที่แบบอยากได้ฟอยล์ซื้อไปเสริมกันได้มาก็ เท่านี้นะครับของ NTD05 Hero Worlds Brave Machine Guard Burn ว่ากันไปครับชุดพร้อมเล่น250 บาทกล่องเดียวก็เล่นได้เลยนะครับ ได้ให้อะไรบ้างก็ตามที่ได้ดูกันไปนะครับ สำหรับใครสนใจก็ซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ก็จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับหรือใครแวะมาหน้าร้านก็ตามสะดวกได้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ NTD06 กันนะครับวันคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไปแล้วครับบ๊ายบาย